ปีสี่สาม
ครับตอนนี้นะเพื่อนก็พามาดูรถถูกๆกันบ้างนะอยู่ที่เมืองพลอันนี้เต็นท์อะไรนะพี่ป้อม
สอเจริญยนต์ออโต้คาร์
สอเจริญยนต์ออโต้คาร์ก็คันนี้คันแรกก็ยังอยู่ ตอนแรกเปิดอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน
อ่า
ตอนนี้พี่ป้อมบอกว่าลดละ
รถต้อนรับปีใหม่สงกรานต์สงกรานต์
เหลืออยู่ต้อนรับสงกรานต์อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท
ครับผม
ราคานี้ โยนเล่มไปเลยอ่าไปโอนเองได้เลยก็คือสวยอ่ะคันนี้ดูสวยเลย
อ่า สวยสวยสวย
สีเดิมสวยหลังคาแบบสวย
ดูดีดูดี
คือแทบไม่ต้องทำอะไรละเป็นเกียร์ธรรมดานะเพื่อนฝั่งนี้ก็จะเป็นกระจกมือหมุนอยู่แต่ข้างหน้าเป็นไฟฟ้า นี่ เบาะเบอะสวยมากเลยนะเพื่อนผมยังอยากได้เองเลยนะ
เดี๋ยวผมจะเอารถให้เด้อ
อืมแล้วก็ฝั่งนี้ก็ อ่าอ๋อมันเป็นมือหมุนนะอ่ามือหมุนอยู่ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาพวงมาลัย power นะครับวิทยุ ซี ดี ให้หนึ่งแผ่นแอร์เย็นเพลงเพราะ เนี่ยภายในสวยมากเลย สี่หมื่นเก้าพัน นะเพื่อน แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยคือแม้รถจะปีลึกอย่างนี้ก็ยังมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะที่นี่ก็คือสามเดือนระยะทางจำกัดนะพี่
ครับผมยัง ไม่จำกัดเลย
ระยะทางสามเดือนขับไปเลยไม่จำกัดระยะทาง
ดูแลดูแลให้กันไป
ดูแลกันไปยาวๆเนาะซื้อที่นี่แล้วก็อ่าคันนี้ก็เหมือนกัน
ครับผม ซูลูน่า
ซูโรน่าหยดน้ำไหม
หยดน้ำแล้วปีสี่ห้า
หยดน้ำด้วยปีสี่ห้า
ตัวสุดท้ายแหละ
ตัวสุดท้ายเกียร์ออโต้หรือธรรมดา
เป็นธรรมดา
เกียร์ธรรมดาอยู่ก็คือสายซิ่งก็ถูกใจเลยคันนี้ได้ยางใหม่เป็นของ Hero อาร์ วัน
ครับ
อ่าตองหนึ่งอ่ะประมาณนี้ยางสวยล้อสวยคันนี้ก็เปิดที่
อ่า
สี่หมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันเป็นสีทอง
ครับผม อืม
เออสวยนะทำมาเล่นไป
สวยสวย
หน้าเดิมๆเลย
ครับผม
รถอย่างนี้ก็รับประกันเหมือนกัน
รับประกัน
อืมคันนี้ได้เป็นได้ใหม่ก็คือเป็นกระจกไฟฟ้า
ดูแลกันเหมือนเดิม ครับผม
แล้วก็เบาะเป็นเบาะผ้าอยู่ ประมาณนี้เก็บนิดเดียว
อืม
เย็บนิดเดียวก็ได้ละหล่อละ
มีขาดนิดหน่อย
พวงมาลัย power เกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับแล้วก็วิทยุ ซี ดี มีให้ นี่มีให้นะ ก็คือกันแดดกันฝนเลยอะ แล้วก็ที่สำคัญได้ V R ซูโรน่า วีออสเนาะเขาเรียกกันใช่ไหม
อ่าเป็นซูโรน่า
ซูโรน่าก่อน วีออส
ใช่
แล้วก็เป็นโฉมตัว E ด้วย
เป็นไฟท้ายหยดน้ำ
ไฟท้ายหยดน้ำด้วยก็ยังสวยนะทรงมันได้นะ
ดูดี
ได้ท่อได้อะไรครบเลย นี่ครบเลย
สายซิ่ง
แล้วก็สายกระบะบรรทุกใช้งานคันนี้ก็มี
สตาร์ด้า
สตราด้า
เครื่อง สองพันแปด ปี สี่เจ็ด
เครื่องดีเซลด้วย
ดีเซล
อ่าเครื่องถือว่าแรงเลยนะ
ครับผม
เครื่อง สองพันแปด ดีเซล ราคาเปิดอยู่ที่
เก้าหมื่นห้าพัน บาท
เก้าหมื่นห้าพัน บาทปีสี่เจ็ด
ครับผม
โอ้โหเดือดนะ
ปี
ที่อื่นเนี่ยผมเห็นประมาณแสนสองแสนสี่
ใช่ใช่เขาขายกันสี่แสนเลย
เออประมาณนี้นะ
โปรโมชั่นที่ไหน
นี่มันก็ต้องไปตามนี้เลย
อันนี้ อ่า <laughs> นี่ที่ไหนเบาะห่อหุ้มใหม่
อ่า เอาเก็บนิดๆหน่อยๆเบาะนี่ออกแนวว่าหุ้มใหม่ละเรียบร้อย
อ่าดูแลให้แล้ว
ดูโอเคมาก
ครับผม
อืมเข้ามาข้างในก็ถือว่าโอเคนะมีกลิ่นหอมเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับพวงมาลัย power วิทยุ ซี ดี ได้หนึ่งแผ่นแอร์เย็นเพลงเพราะ โอเคผ้าหลังคงหลังคาสวยเลย อืม ผ่านผ่าน แล้วก็มีพื้นปูกระบะให้ พร้อมใช้งานเลย
ครับผม
ส่วนนี้ก็เป็นเจ้าตลาด
อ่า
กระจกไฟฟ้าแน่นอนเอสแอล
ปีสี่เก้า
เอ็กซ์ ปี สี่เก้า ราคาเปิดอยู่ที่
ความเร็วสองพันห้า สองแสนห้าพันบาท
ปี สี่เก้า สองแสนห้าพันบาทเท่านั้นนะแล้วก็ที่สำคัญที่นี่เงินสด
ห้าพันบาท ครับผม เงินสดลดให้หมื่นหนึ่ง
ลดหมื่นหนึ่งเนี่ยเหลืออยู่แค่แสนกว่าบาทเอง
อ่า ครับผม
ก็ได้ละนี่เรียบร้อย
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าดาวจากช่องพ่อน้อยคิวเนี่ย
ให้ดาวหมื่นหนึ่ง
ให้ดาวหมื่นหนึ่ง
ปกติดาวสองหมื่นบาท
อืม ปกติเนี่ยสองหมื่นสามหมื่นมีให้เห็นแต่ถ้ามาจากช่องพ่อน้อยคิวเนี่ย
ครับผม ใช่ครับ
ดาวเริ่มต้นแค่หมื่นหนึ่งโอกาสผ่านละเรียบร้อย ทุกอาชีพด้วยนะ พี่ป้อมเขาจะดันทุกเคส
ใช่
อ่า ประมาณนี้นะอ่ะมาดูคันนี้ต่อ เป็นไงบ้างคันนี้
อีซูซุ
อ่ะฮะ
เอดเวนเจอร์
Adventure
อ่า
แต่ก่อนคันนั้นมันเป็นสีแดงนะ
ปีสี่สี่
ไปแล้วนะคันนั้น
ตัวเดียวกันแฮะ
ตัวเดียวกัน
ตัวนี้เอาไปจอดไว้บ้าน
อ๋อ แต่ว่าเป็นตัวเดียวกันไอ้คันคันเดิมปะไม่ใช่
อ่า ตัวเดียวกัน คันเดิม คันเดิม
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
เอาไปจอดไว้บ้าน
เอาไปจอดไว้บ้านอ่าคันนี้เป็นไงครับพี่
เออ ตอนนี้ก็ปีสี่สี่นะ
ปีสี่สี่อ่ะ
ตั้งขายอยู่เก้าหมื่นเก้า
อ่ะฮะ ปีสี่สี่เก้าหมื่นเก้าก็คือเป็นทรงเขาเรียกว่าทรงไทยรุ่นอ่าไทยรุ่งเอาไปทำ
อ่ารถสวย ครับผมไทยรุ่ง ไทยรุ่งทำ
อ่า ไทยรุ่งเอาไปบิ้วเอาไปปั้นเอาไปทำ
ครับผม
อืมประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคนะ อืม ก็จะมีประมาณแถวหนึ่งก็คือสุดแถวก็คืออยู่ตรงนู้นเนาะสุดแถว
ครับ สุดแถว
อ่า แล้วก็มีคันนี้สี่ประตู
Prerunner สี่ประตูปีสองพันเจ็ด
อือฮึ เครื่องสามพัน
เครื่องสามพัน
อ่า
ตั้งขายอยู่ที่
อือฮึ
สองแสนหกหมื่นห้าพันบาท
สองแสนหกหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
แล้วก็เงินสดลดหมื่นหนึ่งทุกคัน
อ่า ดูแลให้ครับ
อ่าแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้ไปเลยสามเดือนไม่จำกัดระยะทาง
ครับผม
สีขาวถือว่าโอเค
ครับผม
จอดในร่มแล้วก็ไม่เหลืองไม่อะไรนะ
ตัวนี้มันเขาเรียกว่าตัว
อืม
Exclusive ไหม
อ๋อสีมันสีมันจะพิเศษกว่า
อ่าตัวพิเศษอ่ะ อ่า ตัวสีพิเศษนะตัวนี้
อืม แล้วก็เป็นเครื่องสามพันด้วย
ครับเป็นเป็นเบาะหนัง เบาะหนังจากโรงงาน
ห้องเครื่องดูได้ไหมเนี่ย
ดูได้ครับ
อ่าดูได้นะ
ดูได้
อ่าเดี๋ยวให้พี่ป้อมเปิดนะ
ครับ รถเดิมสวยดี
นี่มีพื้นปูกระบะให้นะ ใครมองหาอยู่ เป็นสีแบบตรงนี้จะเป็น two-tone นะ สีขาวอันนี้สีเทาๆนะ นี่ฝั่งนี้ก็หุ้มหนังให้ละเรียบร้อย กระบะสี่ประตูเพื่อนๆไม่ข้ามสองแสนน่ะ นี่ ขับเข้าไร่เข้าสวนเข้าเมืองได้หล่อๆเลยอ่ะ อืม เท่าไหร่นะสองแสนเท่าไหร่นะพี่
สองแสนหกหมื่นห้าพันบาท
โหไม่ข้ามสามอ่ะนี่
ครับ
แต่สภาพก็ต้องขอคนใช้งานอ่ะ รับได้
ครับผม ครับครับ
สภาพนี้เอาไปเก็บอีกไม่เกินสองหมื่นไม่เกินหมื่นเนี่ยสวยเลยตรงนี้คอนโซลแดชบอร์ดก็
ครับ สวย เป็นรถบ้านนะ รถบ้านคันนี้ซื้อมาจาก
เอ่อ
บ้านๆเลย
ทำได้นะพ่นสีได้อะไรได้พวงมาลัยก็หุ้มก็จบเลยพวงมาลัย
ครับผม
power
power
อ่าเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับ แล้วก็วิทยุซีดีทั้งเทปได้ด้วยแอร์เย็นเพลงเพราะ
ครับ
เบาะหนังแท้ด้วยนะ
หมอนางแท้
เออ แท้โรงงานด้วยนะเนี่ย
ครับผม
โอ้ไม่ธรรมดา ธรรมดา
มันเป็นตัวพิเศษตัวนี้
เฮ้ยคันนี้สวยคันนี้สวย
ตัวพิเศษเบาะหนังใช่
อืม อ่ะมาดูเครื่องหน่อย
Exclusive
นี่คันหน้าเดิมเลยนะเนี่ยคันหน้าเดิมสวยเลย
เดิมมีตัวเลข
แก้มด้านซ้าย
ครับ
ไอ้ด้านขวาของตัวรถนะ
ครับ
ขวาเดิม ซ้ายก็เพจอยู่ครบ แบตใหม่ มี เทอร์โบให้ด้วยแต่สมัยนู้นยังไม่เป็น
อืม
วี เอ็น
ครับ
แรงม้าก็อาจจะน้อยหน่อย
อืม
ประมาณนี้ แต่ตัวยกสูงแรงม้าก็พอมืออยู่ละ
นี่ ครับผม
เออ
เอ บี เอส ระบบเบรก เอ บี เอส
เอ บี เอส ให้ก็ถือว่าโอเคนะ
ครับ
ฝากระโปรงหน้าเดิมเลย
เดิมครับ
โอ้โห คันนี้ใครได้ไปถือว่าโอเคมาก
สวย
โครงสร้างเดิมสวยมากนะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็ได้สี่ประตูขับ หล่อๆ ในราคาไม่ข้าม สามแสน
ครับ
ได้ขับ Prerunner ยกสูงเจ้าตลาดแล้วอ่ะ โอ้โห อ่ะ ส่วนคันถัดมาโฉมไฟข้าวหลามตัด
อีซูซุ โกลซีรีส์
Go Series
อ่าไฮแลนเดอร์
อ่า Highlander ยกสูง
ปีสองพันแปด
ปี สองพันแปด ราคาเปิดอยู่ที่
สองแสนเจ็ดหมื่นบาทถ้วน
สองแสนเจ็ดหมื่น ก็ได้ทรงนี้ไปละเรียบร้อย
ครับผม
ก็เหมือนเดิมราคาที่นี่ลดได้นะ
ลดได้ครับ
อ่ะ ภายในดูได้โหภายในคันนี้สวย
สวยสวย
สีดำ
ดูดีครับ
กระจกไฟฟ้ามีติดลงได้นะ ครบทุกบานมีวัดบูทมาให้ละตัวหนึ่ง
ครับผมใช้ได้
พวงมาลัย power นะครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ มีจอมาให้ด้วย นี่ผ้าหลังคงหลังคาเบาะเบอะ มีร่องรอย ขึ้นลงนิดหน่อย นอกนั้นแน่นๆเลย ก็แคปเปิดไม่ได้ แค่นั้นเองนอกนั้นนี่ใหม่หมดเลยนะ
ครับผม
ก็เหลือแค่เพื่อนๆมาทดลองขับ แล้วก็ ดูเลขไมล์แค่นั้นเอง เพราะว่าที่รถเยอะมาก จำไม่หวั่นไม่ไหว
ครับผม
อืม แล้วก็พื้นเบาะใหม่นะ ใหม่มากนะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วคันนี้ กันชนมีครบ ถ้ายางอะไหล่ไม่มี เพื่อนๆสามารถที่จะขอได้ ยางอะไหล่มีเป็นกองนะที่นี่ ส่วนคันนี้สีดำ
สีดำปีปีสี่เก้า
สีดำปี สี่เก้า
เครื่องสองพันห้า
เครื่อง สองพันห้า
เป็นไฮแลนเดอร์
Highlander ยกสูงเหมือนกัน
ครับ ตั้งอยู่
ราคา
สองแสนห้าหมื่นบาท
สองแสนห้าหมื่น บาท
ครับ
โอ้โห ราคานี่เดือดจัดนะ
ครับ
นี่ อันนี้ก็ ภายในก็อาจจะใช้งานไม่สวยเท่าคันนั้น
ครับ
อ่า ประมาณนี้ อันนี้ก็มีร่องรอย
นั่งรออยู่
เท้าแขนอยู่ เบาะก็เย็บได้ไม่เป็นไร
ครับผมเดี๋ยวเก็บให้
พวงมาลัย power เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด อ่า วิทยุซีดีจากโรงงาน
ครับผม
แอร์เย็นเพลงเพราะ นี่ผ้าหลังคงหลังคา แอบทำเครื่องเสียงหน่อยหนึ่ง อืม ก็ถือว่าโอเคนะ สีดำก็ต้องขัดนิดนึงให้เงาเงาหน่อยนะ แล้วก็พื้นปุกกระบะก็ยังมีอยู่ อันนี้สุดท้ายของแถววะ
สุดท้าย
สุดท้ายของแถวนี้นะ อ่ะ คันนี้เป็น วีโก้
พีรันเนอร์ตัวสูง
Prerunner ยกสูง
ครับผม
อ่า
ปีสองพันเจ็ด
ปี สองพันเจ็ด ราคาเปิดอยู่ที่
สองแสนหกหมื่นห้าพันบาท
สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท
ครับผม
โอ้โห ก็ลดไปก็นั่นเลย
อืม
ถือว่าโอเคนะ ได้ล้อแม็กแต่ง
อ่ามันแต่ง
แม็กขอบสิบหก
ครับ
ยางเลนโซ่
เอนโซ
พื้นปุกบะสวย คันนี้เป็นไงบ้างพี่ก็คือไปทรงนี้เลย
อืม ครับผม
อืม ก็ อ่า มีอะไรก็สามารถที่ต่อรองราคาได้ อืม ประมาณนี้ แล้วก็มีฝั่งไหนอีก
อ่า
อันนั้นอะไรเนี่ย บิ๊กไบค์จอดอยู่
อันนั้นไม่ไม่ได้ขายครับ
ไม่ใช่เป็น เป็นบาร์ใช่ไหม
ครับอันนั้นเป็นบาร์
อ๋อ ฝั่งนี้มีอะไรไหมขายไหม
ตอนนี้อันนี้ยังยังยังไม่ขาย
ตอนนี้ยังไม่พร้อม อ่ะยังไม่พร้อม ส่วนถ้าเป็นแถวสองก็จะไล่มาตั้งแต่นี่ไล่ขึ้นไปด้านบน
ครับผม ครับ
ก็จะเป็นโซนแถวนี้
ครับ
อ่ะ ก็ไล่ขึ้นไปก็เดี๋ยวไว้เป็น อี พี สอง
ครับผม
อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวให้พี่ป้อมฝากเบอร์หน่อยครับพี่ เผื่อใครสนใจ
อ่า ใช้อยู่สองเบอร์นะครับ
ครับผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้า
ห้าสามหนึ่งเก้าครับ
ห้าสามหนึ่งเก้า อันนี้เป็นเบอร์โทรก่อน
เบอร์โทรก่อน
อ่า ส่วน ไอ ดี ไลน์
ไอ ดี ไลน์ ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
สามหกเก้าห้า
สามหกเก้าห้า อันนี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้
ครับผม
อ่า ว่าอย่างสมมติคันนี้อยากเพิ่มรูป อยากให้พี่ป้อมไลฟ์สดตำหนิ
ครับได้ครับ
อะไรอย่างเงี้ย พี่ป้อมก็สามารถที่จะจัดส่งได้ทั่วประเทศอยู่แล้ว ขอให้โอนเงินมาสักครึ่งหนึ่งก่อน
ครับ
แล้วก็
ดูแลให้ครับ
อ่า ค่อยว่ากันไปอีกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวติดตาม อี พี สอง นะเพื่อนรถถูกๆนะมีอีกเพียบเลยเนี่ย ตรงเนี้ยเดี๋ยวค่อยติดตาม อี พี สอง ในคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ